สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องไอซ์หรือยาไอซ์เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
ตอนไอซ์ยาอันตราย ไอซ์ยาร้ายชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ทำให้ผู้เสพมีอาการเสพติด ซึ่งหลักๆแล้วไอซ์จะออกฤทธิ์เหมือนยาบ้า แต่มีฤทธิ์ที่รุนแรงกว่าถึง สี่ เท่า เนื่องจากไอซ์และยาบ้ามีส่วนผสมของสารเคมีที่ชื่อว่าแอมเฟตามีน แต่ในไอซ์จะมีแอมเฟตามีนผสมอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยาบ้ามีแอมเฟตามีนผสมเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่พี่บอกไปนั้นไม่ได้หมายความว่ายาบ้าจะมีฤทธิ์เบากว่า ไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือยาไอซ์ต่างก็ให้โทษร้ายแก่ร่างกายเหมือนกัน ไอซ์ถูกเรียกว่าไอซ์ตามลักษณะรูปร่างของมันที่เหมือนกับผลึกน้ำแข็ง ผู้ที่เสพไอซ์จะมีอาการตื่นตัวสูงกว่าปกติ เนื่องจากฤทธิ์ของแอมเฟตามีนที่ผสมอยู่ในตัวยาจะไปออกฤทธิ์ทำให้สมองของผู้เสพตื่นตัว และทำให้หัวใจทำงานเร็วกว่าปกติ จึงทำให้เลือดมีการสูบฉีดแรงขึ้น จึงอาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้เสพเกิดภาวะเส้นเลือดแตกและเสียชีวิตได้ นอกจากนั้นยังส่งผลต่อการทำงานของปอดและไตอีกด้วยนะครับ แต่นั่นก็เป็นแค่ผลต่อร่างกายเท่านั้นนะครับ ไอซ์ยังคงส่งผลต่อระบบประสาท ผู้ที่เสพไอซ์เป็นเวลานานจะมีอาการซึมเศร้า หวาดระแวง และมักจะได้ยินเสียงหรือเห็นสิ่งแปลกๆตลอดเวลา ทำให้ผู้เสพยามักเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ซึ่งผู้ที่เสพไอซ์จะมีอาการที่คล้ายคลึงกับผู้ที่เสพยาบ้าอย่างมาก นั่นก็คือชอบคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายตัวเองตลอดเวลา จากเสียงหรือสิ่งที่เห็น เมื่อผู้เสพเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เกิดอาการหวาดกลัว และมักจะหนีขึ้นไปอยู่บนที่สูง หรือจับผู้ที่อ่อนแอกว่าเพื่อเป็นตัวประกัน ทั้งไอซ์และยาบ้าต่างก็มีโทษไม่ต่างกันเลยนะครับ เมื่อน้องๆพบเห็นบุคคลที่มีอาการทางจิต พูดคนเดียว ตัวสั่น มีอาการหวาดระแวง มีเหงื่อมากผิดปกติ น้องๆต้องรีบออกห่างเลยนะครับ แจ้งผู้ใหญ่หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการ และน้องๆต้องอย่าลืมถึงพิษร้ายของมันนะครับ ถ้ามีใครชวนให้น้องๆลอง ต้องปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะนอกจากจะให้โทษต่อร่างกายแล้ว ทางกฎหมาย ผู้ที่เสพยาหรือมีไว้ครอบครอง มีความผิดทางกฎหมายขั้นร้ายแรง ถึงขั้นประหารชีวิตได้เลยนะครับ
ยาเสพติดเป็นอันตรายต่อชีวิตและครอบครัว โดยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตาลเรียน สวัสดีค่ะ